ขอบคุณเจ้าภาพมากนะคะ ที่ต้อนรับอย่าง
เซ
จ้า
ดีตั้งแต่วันแรก
แบงว่าอะไร
thank you จ้า
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะบินแล
thank you ที่มานะ
้ว
เดี๋ยวเราจะไปถล่มทลายที่นู่นทีเนี้ย
ขอบคุณค่ะ โอ้ยไปเลยค่ะ ไปเลยรออยู่
ไปพร้อมไอ้สองตัว จะต้องเอาไอ้สองตัวไปด้วย
เอาไปด้วยเลย หลังบ้านกว้างเยอะแยะไปเลย
ไปเลย
เพราะเราขาดความวุ่นวายไม่ได้
ไม่เอานะลูก
เราขาดความวุ่นวายไม่ได้
เยี่ยมเยี่ยม no no จับ
เอาไปปราบไอ้เพื่อนข้างบ้านให้หน่อยลูก มันมากัดรั้วให้พังหมดเลย
เหรอ แต่ดีอยู่สองตัวเนี่ยมันไม่นี่รั้ว เอี่ยมเอี่ยม
มันมาพังรั้วบ้านเราดูสิ
ไม่พังรู้ว่าไม่ขุด
ไม่ฟังไม่ขุด
นี่อาเอียมพี่จิม
ขุดแต่ว่าขุดในบ้าน
ขนาดพอเพื่อพอตัวหมายถึงว่ามีเพื่อนถ้ามีเพื่อนมันจะดื้อ
เอามานี่ใหม่มานี่ใหม่ มา sit down
ดูความวุ่นวาย
ที่แบบ
ไหนแม่ขอดูแก้มหน่อยลูก
ไม่กินลูกไม่กิน
เอี่ยมเอี่ยมแบงแบง ไปเที่ยวเท็กซัสไหมลูก
บอกให้นอน บอกให้นั่งก็จะนั่งนี่นี่นี่โนจัม
ไปไหม
ไอ้สุนทร
เนี่ย
เจ้าโหลดได้หลายว่าของ
โหลดได้ยัง
โหลด
เนาะ โอ้ยได้เพื่อนแล้วลูก อยู่นี่เนาะ Colorado เนี่ยไม่ไปแล้วเท็กซัสนะ ฮะ เท็กซัสไม่มีเพื่อน
เห็นบ่ เด็กน้อยเด็กน้อยรอบๆบ้าน
<laughs> อยู่บ้านผู้เดียว
รอบๆเด้
รอบๆก็บ่มีผู้ใดมาเล่นน้ำ
บ่มีเด็กน้อย
มีเด็กน้อยอยู่มันมีครอบครัวเดียว มีเด็กน้อยประมาณรุ่นสำเนียง
ต้องไปเล่นกับพี่แกปปี้
ยังหลายก็ไปขี่จักรยานกับเขา
พี่แกปปี้มีเครื่องครัว
Put it together.
นี่เอ็นอี
7 ปีผ่านไปลูกหลานเต็มบ้านเต็มเมือง
เออ ลูกหลานมาเจอกัน
ลูกหลานเต็มบ้านเต็มเมืองเลย ดีใจที่ได้มาเจอกันอีกรอบ ลูกหลานเต็มบ้านเต็มเมือง อันนี้ลูกแม่ตั๊ก อันนี้ลูกพี่แสง เป็นยังไงคะ ยินดีที่ได้กลับมาเจอกันอีกรอบ
โอ้
ได้โอกาสเหมาะ
ไม่ได้เจอกัน กี่ปีแล้วเนี่ย
ผ่าดงโควิดมาหา
หลายปี
ฮะ
หลายปีมาก
7 ปีพี่
หกเออ7 ปี
แอนย้ายไปปี 2014
ครั้งสุดท้ายจำได้ว่า จากคอนโดพี่เอี่ยม
yeah นั่นแหละ
ที่จะไปเยอรมัน
อ่าฮะ นั่นแหละค่ะ
นั่นคือครั้งสุดท้าย
ใช่แล้ว กลับมาเจอกันอีกรอบ
ลูก
แต่ละ
ไอ
เต็มบ้าน
คนก็
การ
หลานเต็ม
ลูก
ก็เหมือนกัน
เมืองเลย
เต็มบ้านหลานเต็มเมือง อะไรก็เปลี่ยนแปลง
ไอการก็เหมือนกัน
แต่มิตรภาพก็ยังอยู่เหมือนเดิม
การมาตอนนั้นเจอกันเนาะ
อันนี้คือภรรยาของพี่แสงน้องน้ำโอคนสวย
ที่ไร โอ้
เป็นคุณตาคุณยายพ่อแม่ของตั๊กมาจากเมืองไทย
รุ่นพ่อ รุ่นพ่อ กันแท้
คนเล็กนี่ น้องอารันลูกชายคนเล็กของพี่แสงเต้นก่อนดึงดึงก่อนดึงดึงก่อน เต้นเก่งดู การถ่ายรูปลูกหลาน
อันแม่น
ท่าที่หนึ่ง
ท่าที่หนึ
อยาก่รุดกับรุดเอา
งเอา มองดูทีวีกันไปเอา
แต่แม่นบ่รุดสิเอาแบบ เฮ็ดดิน
ดูกำลังใจในการหลอกล่อลูกหลาน ยิ้มเอา
โอ้ยอ่ะ ดูเด็กๆ Colorado อ่ะ
นี่โรงแรมเวสเทิร์นที่อยู่ที่สนามบินเดนเวอร์นะคะ
ควรไอ้บ่แม่นอิหยังก็
วันนี้เสียงก็จะหายหน่อยหนึ่งเพราะเป็นหวัดมาหลายวัน
ให้มานั่ง
พอดีโอมัน
แล้ว
เออคอยดู
ตอนนี้กำลังจะ
ร้านอาหารได้นี่
นั่งรถไปที่สนามบินนะถึงสนามบินแล้วล่ะ ไม่ใช่นั่งรถ <laughs> ยังอยู่ในรถอยู่ เดี๋ยวยำจะ drop off ไว้
โรงแรม 5 ดาว
นี่ก็ 5 ดาว Best Western
น่าจะ BC เด้อหมู่เจ้าต้องพาเข้าไปเหลือเวลาชั่วโมงกว่า
มันบอกว่า BC ชั่วโมง
สวย ข้างล่างก็รถไฟก็จอดถึงเลย
มัน เลยเปลี่ยนให้ตั้งแต่สิเลื่อนไฟ เลื่อนไปตอนบ่ายๆวันเสาร์
นี่เดนเวอร์ธิดาที่เราจะกลับบ้านแล้วนะลูก
ขอยย้านของไผหมู่เจ้าสิ delay อยู่ได้เช็คบ่ล่ะ
ป้า จ๋าลูกกลับบ้านแล้ว
บ่ฮู้จักโอ้ย
มันมี
ค่ะตอนนี้ก็drop กระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะคะ เราเช็คที่ออนไลน์แล้วเนาะเราก็แค่ drop off
ตาคือที่ไหน
ให้ กระเป๋าเรานะคะ
เราจะกลับบ้านแล้วค่ะ
เดี๋ยวก็จะเดินทางไปที่security ตรงนี้แล้วนะคะก็ผ่าน security ก็จะไปที่gate ละ It's so cute ดาพร้อมหรือยังนี่ดาพร้อมกลับบ้านหรือยัง
กลับบ้านแล้วปะ
Oh, dog is so cute. Yes ป่ะ
Gonna see Mickey Mouse at home. เราจะกลับบ้านแล้วค่ะ ไป
It's so cute. ดาพร้อมหรือยังนี่ดาพร้อมกลับบ้านหรือยัง
กลับบ้านแล้วปะ
Oh, dog is so cute.
ไปซ้ายหรือไปขวา
I don't know. Maybe like she check screening only. Standard screening only. อันนี้ก็จะกลับบ้านแล้วค่ะ
เราต้องไปเกตบี
B and C โอเคเราจะขึ้นชิวๆเลยลูกชิวๆ You excited? Excited! We go back home.
Board here for all A, B, and C gates.
อันนี้ก็จะขึ้นรถไฟ ไปลงที่เกต B ที่ได้บอกตื่นเต้นค่ะ
For all A, B, and C gates.
ไปเลยค่ะเดี๋ยวขึ้นชิวๆข้างหลังใช่ไหมตรงนี้ตามมาชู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  Yeah, Daddy can sit here.
เราต้องไปที่ 35
The doors are closing. Please keep clear and hold on for departure to all A gates.
Next stop is A gate. We going to B gate.
Please continue to hold on.
Continue to hold on. อ่ะเดินแล้วก็เดินนะลูกไปตามไปสองแม่ลูกอ่ะ
The doors are closing. This train is departing.
Are you excited? Are you excited? Easy มากเลยเกตเลยนะ Oh, get another step.
Another step.
Gonna go to B35, Daddy.
Yeah. B35.
Yeah, we going home.
ไหนล่ะมาไหนไม่เห็นเวลาของเรา
เนี่ยนี่มัน arrival เรา departure
โอ้เชิด 35 ไปไหนไม่เห็นมี มาถูกทางหรือเปล่า 34 30 Is right there.
มองซ้ายมองขวา เดินเลย gate
What? เรา say hi ก่อน Bye Colorado. See you next year.
See you next year.
Shida going back to San Antonio. Okay. สนุกไหมลูก สนุกไหม สนุกไหมมาเที่ยวโคโลราโด
Where's my Mickey Mouse?
Mickey Mouse in the airplane already. You're gonna see him at San Antonio. Okay?
เด็กน้อย disability ทหารบอร์ดก่อนนะคะ เดี๋ยวธิดากับ daddy ไปละไม่สนใจละ ธิดาตื่นเต้นไหมธิดาจะได้กลับบ้านแล้ว โอ้ยเย็นลูกใส่เสื้อ เย็นมากเดนเวอร์ Bye Denver. See you again next time. ตอนนี้ก็อยู่บนเครื่องแล้วนะคะ คุณพ่อคุณลูก นี่แหละก็ตื่นเต้นนะเนาะขึ้นมาบนเครื่องแล้วก็ มี ได้ของเล่นอีกแล้ว <laughs> ดาที่เราจะได้กลับบ้านแล้วตื่นเต้นไหมคะ ตื่นเต้น I wanna go home.
ดูอะไร
Denver. See you again next time.
ดูอะไร What is that? Open it up.
No.
No, you don't want to open it.
ธิดา
Okay.
ธิดาจ๋า ไม่สนใจเลย เห็นหนังสือเห็นโบรชัวร์เห็นอะไรไม่ได้เธอจะต้องแบบว่า สจสจ ชีส ที่เราจะโชว์อะไรรีวิวของเล่นพี่ดาบนเครื่องอะค่ะพี่ดาได้อะไรมาคะ Flight attendant ให้อะไรมาคะ What they call is children's travel quick.
Why she's running? She's running.
ตอนนี้เครื่องก็กำลังเคลื่อนตัวไปที่แท็กซี่เวย์นะคะ ตรงนั้นสนามบินเดนเวอร์นะคะ ที่เรามาเมื่อเช้าตรงนั้นก็คือ ที่เป็นกระจกอะตรงนั้นก็เป็น Best Western Hotel นะคะ เป็นโรงแรมของ Best Western หรูหรามาก ตรงข้างล่างก็มีรถไฟเข้ามาจอดอยู่นะคะ เครื่อง take off แล้วนะคะ
ว่าแล้วลูก Go up to that.
ได้
Now you fly.
It's flying. It's flying. แล้ว นิ่ง นิ่งได้ใจ เด็กน้อย โดนปลุกตั้งแต่6 โมงเช้า ขึ้นเครื่องปั๊บแล้วก็หลับ หมาน้อย I love you, baby. เครื่องจะ landing แล้ว กินน้ำส้มให้หมดค่ะลูกเร็ว เร็ว นั่นแหละ อย่าเห็นว่าเขาลดความสูงลงเรื่อยๆแล้วนะลูก
ให้ได้ช่วยไหม
ให้ daddy ช่วยไหม
Drink some water.
ทีดากินน้ำน้ำดื่มทีดาดื่มน้ำเนี่ยค่ะ ทีดาดื่มน้ำค่ะ โอเค พอลูก ภาพเบื้องสูงของ ซานแอนโทนิโอ ที่เราเห็นปีกเครื่องบินไหมคะ?
ค่ะ Do you see the airplane wing? Is it? San Antonio จะ landing แล้วนะคะ Neighbor ตรงนี้บ้านหลังใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
ตอนนี้เครื่องก็ landing ถึง สนามบินซานแอนโทนิโอแล้วนะคะ ถึงอย่างปลอดภัยค่ะ เดี๋ยวก็จะไปรับกระเป๋ากันนะคะ นี่ดูสิ เด็กหญิงธิดาก็น้ำตาไหลน้ำมูกไหลใหญ่เลยค่ะ
San Antonio now ถึงเท็กซัสแล้วค่ะ หืม ยาถึงบ้านหรือยังคะ ยาถึงบ้านแล้วค่ะ
ตอนนี้ก็มาถึงที่สนามบินซานแอนโทนิโอแล้วนะคะ เดี๋ยวเราต้องไปรับกระเป๋ากัน นั่นไง จะไปทานข้าวฟรีที่ USO เนาะที่นี่มี USO ด้วย ธิดา ธิดาถึงบ้านแล้วนะลูก ถึงซานแอนโทนิโอแล้วนะ ตอนนี้พาธิดามานั่ง ทาน snack อยู่ที่ USO ที่สนามบินซานแอนโทนิโอ แล้วก็ enjoy snack ใหญ่เลย คุณพ่อก็ไปเอากระเป๋าข้างนอกนะคะ US
เคยสงสัยกันไหมคะ เวลาเดินที่สนามบินแล้วแวบไปเห็นโลโก้ USO ว่ามันคืออะไร USO ก็ย่อมาจาก United Service Organization นะคะ ซึ่งให้บริการทหารและครอบครัวที่มี ID ทหารอเมริกันค่ะ มีให้บริการทั้งในค่ายทหารและก็สนามบินต่างๆนะคะ ในส่วน USO ในสนามบินนี้มีทั้งที่ในอเมริกาและก็บางประเทศนะคะ เพราะว่า
อิ่มพิซซ่าได้ละ
ทหารอเมริกันบางทีเขาก็มีค่ายที่ต่างประเทศด้วยนะคะ
ดาก็อร่อยใหญ่เลย อร่อยไหมคะ
ส่วนมากเนี่ยจะเปิด 24 ชั่วโมง
อร่อยไหมคะชอบไหมคะ
7 วัน หรือไม่ก็ 365 วันเลยนะคะ เขาให้บริการทุกอย่างฟรีค่ะ สามารถ
Yes.
เข้าไปทานอาหารเครื่องดื่ม เล่นเกมดูทีวี ฟรี Wi-Fi นะคะ แล้วก็สามารถนอนหลับพักผ่อนรอต่อเครื่อง เพื่อที่จะเดินทางไปยังจุดหมายปลายทางกันต่อไปค่ะ
อิ่มหรือยังคะ อิ่มหรือยัง ยังไม่อิ่ม โอเค กินให้อิ่มแล้วจะได้กลับบ้านกันลูก
ยาไปไหนคะ กลับบ้านใช่ไหม Bye airport. See you later.
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ parking lot นะคะ เมื่อกี้นั่ง shuttle bus มานะคะ เขาก็พาเรามาลงตรงที่ shuttle stop ตรงนี้ แล้วคุณพ่อก็ไปเอารถที่เราจอดไว้ค่ะ เราทริปเรา 7 วันใช่ไหมคะ short term ก็ราคาก็อยู่ที่ประมาณ 49 เหรียญค่ะ ตอนแรกก็กะว่าจะเรียก Uber นะ กลับไปกลับมา Uber มันก็ตกอยู่ที่ประมาณแบบว่าเกือบ100 เหรียญเหมือนกันอะไรเงี้ย เราก็เลยเลือกเอารถมาจอดที่นี่ short term 7 วัน 49 เหรียญค่ะ อะไรนะคะ
Where's the bus?
The bus ไปแล้วค่ะ เขาเอาเรามาจอดตรงนี้ยังไงลูก They just drop us over here, drop us off. แล้วเดี๋ยว daddy ไปเอารถเดี๋ยว daddy มาค่ะ อากาศร้อนไหมคะ ร้อนไหม แตกต่างจากเดนเวอร์ไหม น้ำมูกไหลเลยลูกสาวเอ้ย <laughs> ไม่จับอะไรแล้วนะ สกปรกลูกโอเคจ้า <laughs> พี่ดาบอกว่า I wanna go home now you're home. โอเค Airplane bye ที่ขึ้นเครื่องบินสนุกไหม โอเค จะไปขึ้นอีกไหมเครื่องบิน
No.
ไม่ไปแล้วทำไมอะคะ ขึ้นเครื่องบินแล้วมันแพ้ใช่ไหม ไม่ถึง10 นาทีมันต้องหลับใช่ไหมลูก <laughs> ธิดากลับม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 าอยู่กับแม่ ไม่เดินไปไกลลูก เดี๋ยวรถมาจะวิ่งชนเอา
Make insert validation ticket.
56 เหรียญ
แม่บอก49 50 เหรียญนะลูก
เอาก็มันเลยไง ที่จริงมันเลย10
เลย
โมงมาไง daddy
เราไปยืดเข้าตรงไหนล่ะ
ก็ insert card มันก็ใส่ไปตรง
Daddy car is ready.
โอเค
Please go up.
ใช่แล้วดู gate ก็เปิดแล้ว เอา56 เหรียญถ้าเด็ด
เออนั่นแหละ
ขวามือออกขวามือมาครับออกขวามือ
ถึงบ้านอย่างปลอดภัยค่ะธิดาก็ปั่นจักรยานปุ๊บเลยค่ะ